สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า แกงขี้เหล็กพี่น้อง อันนี้ ข้าวเบื่อ พริกหอมกระเทียมข่าตะไคร้โขลกลงไปเนี่ย พริกแห้งพริกสดแล้วแต่พี่น้องเด้อจ้ะ โขลกได้ที่แบบนี้แล้ว เอากะล้อหม้อเดือดสิใส่อันนี้พี่น้องจ้ะ ใบบักกูดแล้วก็ข่าหน่อยนึงแล้วก็ขี้เหล็กที่ต้มไว้ บ่มีหนังเด้พี่น้อง สิแกงใส่ปลาหมึกแห้ง วุ้นเส้นอันนี้สุดท้ายค่อยสิใส่อัน ชะอมอันนี้ลูกโดดพี่น้องจ้ะล้อหม้อเดือดจ้ะ พี่น้องจ้ะ หม้อเขาเดือดได้ที่เขาก็ใส่ ลงไปเลย ขี้เหล็ก เต็มหม้อคนนี้เนาะเนาะ ก้อนใหญ่อยู่ ได้แกงสองเทื่อเต็มถังสีเย็นนะกบมังสีเอามา ส่วนข้างหลัง นี่จ้ะ ใส่อัน ใบมะกรูดแล้วก็ ผักขี้เหล็กพี่น้องจ้ะไม่ได้ยายหนิงจะใส่วุ้นเส้น เส้น ลงไป แช่ไปแล้วเด้อพี่น้อง นี่ก็ ครก ที่ยายหนิงโขลกเครื่องแกงไว้ ตักใส่เลย ข้าวเบื่อข้าวเบื่อพี่น้องจ๋าแต่ว่าเขาก็ต้องค้นไปเรื่อยๆแน่เด้ เพราะว่ามันจะติดหม้อ เครื่องมันเข้ากัน จะได้ปรุงรส ชูรสน้ำปลาน้ำปลาร้าเขานี่ล่ะจ้ะ นี่พี่น้องมันใกล้จะได้แล้ว ใส่วุ้นเส้นลงไปแล้วเดี๋ยวหนึ่งจะใส่ปลาหมึกแห้ง แล้วก็ ลูกโดดเด้อจ้ะ ลูกโดดลงไป ทีนี้ก็จะใส่ น้ำปลาร้าชูรส
ไอ้สวน ที่จะเอาผักไปให้ทุกคนเมื่อกี้พี่พี่หมวยอย่างเดียวใช่ไหม ใช่เหรอถามคุณหมูอะไร ไอ้นี่ ของเจมส์ปะ ถ่ายลงข้างหน้า
ใส่น้ำปลาร้าไปแล้วพี่น้องจ้ะ ชูรส
ในตอนนี้ในการ
แล้วแต่ผู้มักเด้อใส่บ่ใส่
ในการใน ในการถึงโอกาสนี้เดี๋ยวผมจะมีเรื่องของ ข้างล่าง
เดี๋ยวชิมรสก่อนจ้ะ
แล้วก็เดี๋ยววันวันจันทร์เดี๋ยววันอังคารจะไปทำเสร็จ ที่โรงพยาบาล ได้ครับไม่มีปัญหา ถ้าผมไม่มีงานนะตอนตอนนั้นเพิ่นไปนะ
ได้แล้วพี่น้อง อันนี้สุดท้าย
ที่เคยที่ติดผมมา
ใส่ลงไป ปิดแก๊สเด้อจ้ะ
เอาเด็ดแล้วไปเสียบมันจะเกิดไหม คนไหน ไปเด็ดไปเสียบ
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวยายหนิงตักให้เบิ่ง
ไปเด็ดอยู่นั่น ใบมันแปลก
แซ่บบ่จ้ะเดี๋ยวไปกินข้าวเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ
มันไม่ได้
สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ามาเด้อมาเด้อแล้วแล้วพี่น้อง ดูข้าวเหนียวยายหนิงเต็มกล่องจ้ะ มามามา บ่ได้แกงใส่หนังไม่ได้แกงใส่ภาพยนตร์ <laughs> ใส่อันวุ้นเส้นพี่น้องจ้า ข้าวปลาหมึกแห้งเด้อ มาจ้ะ แซ่บ ขมๆสักหน่อย จับปั๊บก็ติดมือปั๊บเข้านี่ก็ได้ แล้วได้ฮะ มันยัง ไม่
สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้อากาศมันกินบ่แซ่บ เกี่ยวกันบ่วะ
อยากแล้ว อืม
มันฮ้อนอยู่บ่แม่นเด้อ
เจ้าบวงจ้ะ
ไปเฮ้ยเด้อไปหมึก
ใส่วุ้นเส้น สะอ่อนเขา เห็นลูกโดดบ่ ลูกโดดทางใต้ เห็นกันบ่พี่น้อง สดเข้าไปบัดนี้ เอามือหยุมก่อนนะจ๊ะ
มันหน่อยเนาะ อืม
นี่พริกคือเดียว
กินก็เลย กินแบบพริกหน่อยหนึง
ใส่ลงหลายหน่วยอ่ะ แซ่บหลายแซ่บแฮง <laughs> จะวางไหนก็
อืม
แซ่บพอดี
ให้แน่
ใครแน่เจ้
อืม
อืม คันบ่ลิ้นครับ
แซ่บบ่ให้แน่พอกิน
ยามบ่ทัน แซ่บบ่จ้ะ
อืม
พอกิน
พอกิน
คันว่าแซ่บมันเป็นหยัง
จัก
แซ่บอยู่ต่อหังเว้าคำเนี่ย
แซ่บอยู่ของบอกคำนี้
ใครแน่
น่าจะเฮ็ด
พอกิน
น่าจะเฮ็ดหยังให้กินแซ่บบ่ พอกิน ลาบงัวแซ่บๆแซ่บบ่พอกิน บ่ว่าแซ่บจักเที่ย
เป็นหยังเป็นหยังคือบ่ว่าแซ่บ
จ้ะ
อือๆๆข้าวเหี่ย กินนั่น อืม
ยังอีกอ่ะ
ยำลิ้นเจ้าของ
กินได้นักเนาะ
สังขาร สังขาร บ่เที่ยงบ่แท้ บ่แน่บ่นอน มีหนังวัวใส่ แซ่บอีกแบบ นี่ก็ใส่ปลาหมึกแห้ง
กินหน่อย
ใส่วุ้นเส้น ถ้วยฮ้อนก็ ยายหนิงเจ้าคือหยุมจั่งซี้
หืม
ถามเจ้าของ ถนัดแบบนี้ ถ้วยใหญ่ก็มีเนาะย้านพี่น้องเหลียวบ่เห็น ทำน้อยอ้อเจาะ เขียวสองพันปี ตั้งแต่หกสาม
มันจะปีกาย
ปีที่แล้ว
มันแม่นตัวก็ถือว่า
ปีกลายปีที่แล้ว อันเดียวกันปะ
อืมผักก็ไม่ยักเสร็จเลยนะฮะ
บ่ ผักขี้เหล็กนี่เด้
อืม คือว่าเป็นผักซะกัน
อืม บ่ไปใส่มาใส่ตียายหนิง กินแล้วก็ไปขายของเด้อจ้ะ
สดใส
กินแล้วก็ออกไปขายของ ก็เอาเจาะแบบนี้แหละพี่น้องจ้ะ ไปใส่ก็บ่ได้ นอกจากไปขายของ ขายของแล้วก็กลับมา นอนเช้าก็ไป บ่ายไป มืดมา
คำยังไง สดออก
ดูจังทีละ มันถูกความร้อนมันก็ เปื่อยดีเนาะ พอดีมันจ้ะ อ
นา
ืม
เอเรียวที่นี่
ภาพกีฬามันมัน อย่าว่ากินมุมมามเด้อ มุมมามอีเดียว
สดบางนึงนึกว่า ไปเฮือมันหัวคา
หืม
หัวคา หัวไปเฮือ
อืม ตาเด็กน้อยมันเป็นจัง จะคำก่อน
มันมันขาไปเหมือน
ปลาอีกงูกินทั้งหมดจ้ะ แกงเชื่อสิแล้ว แต่ว่ากินนมกินขนมปัง หากันพี่น้อง คำนี้สิเป็นยังไงเนี่ย อืม ไปเด้อบัดนี้พี่น้อง
ไปเฮืออย่างมัน
อืม อืม
อืม จองตัวได้ไหม
อืม สดช่วยกัน ช่วยกันสด อ่อนดีครับ เบิดไป
หมดแล้ว
นี่ปรุงง่ายบ่
ยังไงกับโปรใหม่เราดีออก
มันต้องเอามือตุ่มเลยพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่ อืม อ๋อเหลือคำเดียวไหม
อิ่ม ว่าอิ่มหมดแล้ว อืม ฮ้อนครับ
อืม หน่อยปากหน่อยค้าง แซ่บนัวพี่น้องจ้ะ
อ่า
แซ่บนัวครัวยายหนิงคือเก่าขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องติดตามรับชมกบเมืองศรีแล้วก็ยายหนิงพาชิมนะคะพอนากินคือเก่าพี่น้อง เพิ่มความแซ่บความนัวนะคะขอบคุณทุกเมนทุกไลค์รักพี่ละน้องค่ะสวัสดีคะ
สวัสดีค่รับ